โดนไปนู่นชยพลหมด
เกาะมันลงเลยรังนกอ่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีชยพลช้างน้อยเมืองไทยครับ
หัวดีว่ะ
มดหรือเปล่าน่ะ
ชยพลกลัวครับ
เออ
พี่ต่อมาขย่มมะขาม นะครับ
รู้ใหญ่เลยอ่ะฮะ
สุดต่อสุดต่อมาขย่มมะขามชยพลกลัวครับ เดี๋ยวเขาดูนะพอเขาหยุดนะออกมาแย่งเขาเก็บเก็บกินเขาหมด
นะ
ตะขอติด
อ้าวอ้าวระวังนะ
หัวกูเนี่ย
ถ้ามึงออกมาจ้าจะขอติดอ่ะจะขอหลุด
เฮ้ยหล่นมาเจาะ หัวช้างเลยอะ
ชยพลจะออกมา
เอาหลบหลบ
ชยพลจะออกมาขอ
หนอไอ้หนูหลบก่อน อ่าเดี๋ยวค่อยเกลี่ย
กองเชียร์กองเชียร์กองเชียร์
ให้น้องกินก่อน
กองเชียร์
หวาดไม่หวาดไหว พอซื้อเสียมันก็เอามาตามแม่ไปแล้ว
มันจะไปดูไหมมันเก็บมาก็ดีแล้ว
ช่วยเก็บไว้ต่อ
ตาเก็บมะขามต่อขยม เออเคลียร์หล่นยังหนอ
เนี่ย
เอาเคลียร์หล่นได้ได้มัด
เคลียร์นะเคลียร์นะเคลียร์เข้ามันไปโน่นแล้ว
อ่ะ
เออ
อ่า
เก็บมามัดใหม่ นางหวาดนี่มัดไม่แน่นไม่หนา
ไม่นั่งโสดแล้วมันเยอะ
เฮ้อเฮ้อ
แล้ว
กินเลยลูกถ้าถึงอ่ะ
รู้แล้วแหละมึงอ่ะ
มันเก็บไว้ก็มึงเนี่ยตามันได้ถามปากกันนะ
มันเก็บเองไหมคนพูดอ่ะ
เร็ว
ให้ใช้คนเก็บไว้กับมึง
ร้อนดิ อ๋อก็มัดคู่กันไว้แม่
เอาหล่นมาแล้ว
เกี่ยวไปแล้ว ตอนน้องหันไป
เก็บไปขายไหนไหวหว่าแต่เก็บใหญ่เวลาใหม่ๆไม่เห็นอยากเก็บเลยบอกขี้เกียจ
น้ำ
เราเอามาขามก่อนฝนน้ำยาขี้เกียจไม่อยากได้ เวลาเปียกฝนแล้วขยันใหญ่
แม่นั่นแหละ
ยังค่ะ
เราไม่เปียก
ทีนี้เองครับเก็บมะขามเขากินเพลินเลยครับ
นี่เวลาไม่เปียกขยันไม่มาเอาเราก็บอกมาเอาเยอะเยอะเสียแล้วมันถึงจะอยากได้
งกตอนของ
เออว่าพอถึงก็เอาเข้าไปตัด ไม่ไม่ได้
เนี่ย
ซื้อตัดตั้งห้าหกตัวเนาะ
เทียบครับ
ไหวซื้อมาให้แม่แม่ตัด
เออไม่ได้ขอเขาสักตวงว่ะให้เขาตัดให้สักตวง เดี๋ยวถังไว้ใส่น้ำไว้ใช้ ใกล้ๆไว้ตักใช้ในครัว
เขาซื้อให้อ่ะ
คุยแล้ว
อะไรก็ไม่รู้
ไม่ไม่กี่ร้อยแล้ว
นี่มันก็กะมาตัดกางเกงไหนเนี่ยมันเห็น
ร้อย
แม่เอาเก่าๆมันเอามา
นี่เดี๋ยวเดี๋ยว เสร็จแล้วก็เดี๋ยวสับ ท่อนพันนี้ใส่ถังไว้ครับ ชุดยะก่อนที่น้อง
อีไรนั่นน่ะ
ไปโรงพยาบาลครับ กลับมาก็ ดูเก่าๆหน่อยก็เดี๋ยวเอาชุดนี้แล้วครับ ทำพัน ไอ้นี่ของใหม่เมื่อวานนี้ครับชุดนี้ มีสองกอง
แม่มันก็อยากได้ตอนนี้
ต่อต่อทำมะขามเปียก
ขอน่ะเขาขอน่ะ
เจ้าของใช้ยาต่อมะขามเปียก
ส่งไปใกล้นิดดิ ให้ก็จับมือถึงดิ ให้ก็จับมือเองถึงดิ
เออ
<laughs> หัวเกาะข้อมือไง
คนไม่เคยคนไม่เคย คนไม่เคย
วางคว้าผมถึงมันเลย
สู้ไม่ไหวหรอกนะ
นึกว่าลังนก
พอยเอามะขามก็ป๋องอ่ะ
อย่างเอาอีก
ยางไม่มีมัดเนี่ย
เอาอีก
เอ้าขาดงานนั้นอะ
เนี่ยยางไม่
เปื่อยเลยไง
ไม่
กูขี่ไปบ้านนรดอะมี เส้นสองเส้นเนี่ยไปเอามาเลย เนี่ยขี่รถเนี่ยไปเอามาเลย
เอาคืนกับรวดไม่ได้เลย คืนกับรวดมา
นี่เนี่ยยางนี่เนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย
ขอให้ตามัน
เงิน
มีไหม
ไปเอามาเลยเดี๋ยวมาถึงแล้วเดี๋ยวมัดให้
ตามมา
เหรอ
เชื่อป่ะ
เขาขับกันยังไงอย่างเงี้ย
ไม่เชื่อแล้ว
เหมือนเวฟเลย ถ้าเบาแล้วมันจะดับแค่นั้นเอง
ไวด้วย
กระโปงว่ะ
ตุ๊กตาเก็บได้มาประมาณ
ครึ่งครึ่งเดียว
ครึ่งโล
อืม
ครึ่งโลเปลือกไม่ใช่ครึ่งโลแกะ
ได้
ใช้ผลกินใหญ่
แกะแล้วเหรอขีดครึ่ง
ชอบมะขามเหรอ
อยู่ข้างหน้าเยอะเลยไม่ได้เก็บมา ให้แกคนกินร้อนอ่ะ รู้แหละว่าร้อน
ไม่เปรี้ยวหรือไงเล่า
เปรี้ยว เปรี้ยวปาก แม่มาทำอะไรนะ
นะครับเดี๋ยวก็ขอจบคลิปก่อนนะครับคลิปนี้ก็เป็นการ
แม่ไปทำมะขามหวานกิน
แย่งมะขามกันกินครับผม
หมดแล้วอ่ะ
สวัสดีครับ
ถามแม่